นะครับผมไม่ดูดวง
อยู่แล้ว
เคย
ต้องลองต่อดู
ผมเคยดูครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคือช่วงที่
เสียงแล้วนะ
เป็นการ ฝึก
กูไล่แต่งเสียง
เป็นการฝึกวิชาของตัวเองนี่แหละก็รับดูดวงเลยก็รับใครอยากดูทักมาได้เลยตอนนั้นก็ฝึกดูแล้วก็ดูในดูใน Facebook ส่วนตัวก็มีคนทักมาเยอะแยะมากมาย ก็ไม่ได้คิด เงินอะไรใดๆทั้งสิ้น จนกระทั่ง มีหนึ่งคน เขาทักเข้ามาแล้วผมเห็น
กดอะไรก็ได้
คือเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขาเสร็จแล้วก็เตือนเขาไป เขาก็ไม่เชื่อ แต่ด้วยความไม่เชื่อของเขาเนี่ย มันความรู้สึกของเรามันเหมือนกับว่าเขาดูถูกเรา เขาดูถูกเราผมก็เลยมองว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียกร้องเอาเงินอะไร ผมก็ไม่ได้มาเอาเงินอะไรแล้วก็ยังโดนดูถูกด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันเป็นการแทรกแซงวิบากกรรมของคน อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนโดยใช่เหตุ บางครั้งเนี่ยสมมุติว่าผมกำลังบอกว่า คุณจะรวยเอาพูดง่ายๆ เอาที่มันเห็นภาพกันชัดๆผมบอกว่าคุณจะรวย พอคุณบอกว่าเฮ้ย อาจารย์ทักมาดูดูดวงมาบอกว่าจะรวยเว้ยเดี๋ยวซื้อหวยก่อนงวดที่จะถึงนี้ ซื้อหวยสักหมื่นหนึ่งเผื่อทีจะมีดวง แล้วเสียมาใครพลาดใครโดนนะครับ เสียมาก็คนที่ดูเนี่ยโดน เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะไรเลยบางครั้งเนี่ยบางคนถ้ามีสติดูแล้วก็เป็นไกด์ไลน์ของชีวิตมันก็ได้ แต่ถ้าดูแล้วปักใจเชื่อทั้งหมดเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มแบบนั้นมันก็ไม่โอเค เชื่อจนบางครั้งเนี่ยไปเลิกกับสามีก็มีนะบอกว่าเอ้ยเขาไม่ใช่คู่กันกับเราเป็นคู่กรรม สุดท้ายก็ต้องเลิกกันอยู่ดีสุดท้ายกลับไปเลิกกันเลยแบบนี้ มันเป็นการแทรกแซงวิบากกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี ไม่ใช่เรื่องที่ดีวันนี้ผมยังเป็นห่วงผมยังเป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นที่ผมเคยทักเข้าไปบอกว่าถ้าเขาหมดพ่อแม่เขาแล้วเนี่ยเขาจะลำบากมากๆเลยผมบอกว่าวาสนาเขาไม่ค่อยดีนะให้เขาสะสมให้เขาสร้างบุญบารมีให้ตัวเขาเอง แล้วก็ เขาก็บอกว่า ไม่จริงหรอกเขาเกิดมาเขามีพร้อมทุกอย่าง เขามีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาอยู่ในครอบครัวที่เขารวยมีฐานะดีมาก ผมก็บอกว่าวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ เขาก็ตำหนิผมมาผมก็เลยโอเคไม่เป็นไร แต่ก็ยังรู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าผมบอกให้เขาส่งที่อยู่ให้ผม ในเคสนั้นเนี่ยผมบอกทั้งๆที่ผมดูเนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรเลยนะ ผมก็บอกว่าส่งที่อยู่มาให้เดี๋ยวผมจะส่งของไปให้ให้เขาเอาไปบูชาแล้วก็รักษาเพื่อที่จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ช่วยเหลือเขาในยามที่เขาคับขัน ผมส่งไปให้ ของก็เป็นของที่ผมมี ค่าส่งผมก็เป็นคนออกให้ ผมจะเอาให้เขาฟรีๆทุกๆอย่าง แต่เขากลับดูถูกผมกลับมาผมก็เลยมองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นั่นแหละก็เป็นอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมามาเก็บเงินค่าครูนี่แหละ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็เหมือนกันเป็นเป็นเคสของเฮียตัวเองนี่แหละที่ผมมีโอกาสไปดูที่บ้านให้ไปทักไปท้วงที่บ้านให้เสร็จแล้วแก้ไขให้แล้วมันก็ มันก็ไปตรงตามไปตรงตามกับที่สินแสเขาทักแต่สินแสเสียเงินเกือบแสนแต่ผมเนี่ยไม่เสียเงินสักบาทแต่ไม่ทำตามผมก็เลยคิดว่าคำพูดผมมันไม่มีมูลค่าเลยหรือไง พอเราเอาให้เขาฟรีๆเนี่ย เขากลับไม่ได้สนใจที่จะแก้ไขไม่ได้สนใจที่จะเปลี่ยนแปลง ผมก็เลย คิดว่าโอเคเราต้องเราต้องมีการเรียกรับแล้วล่ะแต่ว่าจะรับเท่าไหร่เพื่อที่จะแก้ไขได้ทุกๆคนทุกๆคนจะเข้าถึงได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันแค่รองเท้าแตะคู่เดียวครับ มันสามารถเข้าถึงได้ทุกๆคนผมก็เลยโอเค แล้วก็อย่างน้อยๆเราก็ได้สร้างรายได้ได้สร้างแอดมินได้สร้างอาชีพให้กับ คนที่อยู่รายรอบตัวเรามันก็ มันก็มันก็ดี ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะตอบแทนเราน้อยนิดอาจจะเสียสละเวลาทั้งทั้งวันทั้งชีวิตของเรามาอยู่ตรงนี้เต็มที่แต่ว่าสิ่งที่มันได้มามันมหาศาลมากมันได้ช่วยเหลือผู้คนมันได้ทำให้คนหมดทุกข์มันได้คนที่กำลังทุกข์ ตรมตอมใจกลับมามีสติขึ้นมาอีกครั้งนี่โหเป็นบุญมหาศาลที่ผมรู้สึกยินดีมีความสุขทุกครั้งที่ผมเห็น คนที่เขากำลังทุกข์ใจแล้วกลับมามีสติอีกครั้งได้นี่ผมยินดีมากๆ